พรีวิวก่อนได้อ่านมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง อุซปโชว์บทบาทในการหยุดยั้งโบรกี้ดอลลี่และอยู่ในฐานะฮีโร่ของเอลบาฟสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นพรีวิวก่อนที่เรานั้นจะรับชมนะครับมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เป็นการพูดคุยกันว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั้นมีประเด็นไหนน่าสนใจและน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงสู่ตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพราะว่าในตอนหน้าจะเป็นตอนที่โคตรของโคตรสำคัญแน่นอนนะครับเพราะว่าจะเป็นตอนละกันที่เรานั้นจะได้เห็นเรื่องราวนะครับของลูฟี่นั้นได้ปะทะกับอิมหรือสิ่งต่างๆมากมายก็คือเข้าสู่นะครับจุดไคลแม็กซ์ที่สุดแล้วนะของภาคเอลบาฟนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปมันมากไปกว่านะครับบุคคลที่อาวุโสที่สุดในเอลบาฟและเชื่อว่าในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั้นเราคงได้เห็นนะครับฝีมือที่แท้จริงของปู่ยาวหรือบทบาทของปู่ยาวที่มันมากกว่านี้เป็นเพราะว่านะครับก่อนหน้านี้อย่างที่พูดว่าเราก็คิดว่าปู่ยาวนั้นก็อาจจะเป็นแค่บุคคลอาวุโสที่สุดทุกคนนั้นเลยเคารพแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตอนที่แล้วนะครับปู่ยาวแกก็พูดเลยแหละว่าปู่แกนั้นนะครับไม่มีทางหนีแน่นอนคือพร้อมจะต่อสู้นะครับเป็นเพราะว่ามีเหลี่ยมและกันความเป็นนักรบเอลบาฟมาก่อนนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเนี่ยมันก็เคยมีการอธิบายไว้ชัดเจนแหละครับว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเอลบาฟเนี่ยก็จะเป็นเผ่าพันธุ์นักรบเนาะพวกเขาก็เน้นในการสู้รบนะครับเพียงแค่ว่าเด็กนะครับในยุคสมัยเนี่ยของกษัตริย์ฮาราวเท่านั้นนะครับที่ไม่เน้นรบแล้วเน้นนะครับที่จะแบบว่ามีการซื้อขายพูดคุยกันนะครับเน้นสันติมากกว่าจึงทำให้ในบริบทในตอนเนี้ยเราได้รับรู้เลยว่านะครับปู่ยาวนั้นตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนถึงขนาดเป็นไอดอลละกันของโบรกี้ดอลลี่ได้นะครับจึงทำให้ในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั้นผมว่าจุดที่มันน่าสนใจเลยก็คือนะครับเราจะได้เห็นแล้วแหละว่าฝีมือของปู่ยาวนั้นมีดียังไงก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะครับว่าจะชนะนะครับดอลลี่กับโบรกี้ด้วยความแก่ของปู่แกแต่ก็คาดหวังและการความเป็นนักรบโบราณนะครับของปู่ยาวอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่ดีที่พีคเกินกว่าที่พวกเรานั้นคาดคิดนะครับจึงทำให้ในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแน่นอนแล้วก็จุดหนึ่งในตอนนี้นะครับเราได้เห็นนะครับเจตจำนงที่มันชัดเจนแล้วล่ะจริงๆก็เป็นเจตจำนงที่ส่งต่อมาจากอิมนะครับสู่โบรกี้แล้วก็ดอรี่นะครับโดยการที่นะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความตั้งใจเลยว่าจะสร้างยุคสมัยใหม่ของเอลบาฟนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นได้รับแต่งตั้งจากอิมนะครับว่าให้เป็นเนี่ยกษัตริย์องค์ใหม่ไปเลยประเด็นเลยเนี่ยถ้าสามารถนะครับจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้โบรกี้กับดอรี่นั้นพวกเขานะครับก็จะทำการปลุกนะครับยุคสมัยใหม่มายุคสมัยที่มีแต่ความแข็งแกร่งนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยนะว่าในท้ายที่สุดแล้วมันจะไปลงเอยที่จุดไหนนะครับคือตอนเนี้ยอ่ะอย่างหนึ่งที่มั่นใจได้ว่าโบกี้กับดอลลี่นั้นเนี่ยอ่ะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะได้สู้แน่นอนนะครับในตอนหน้าแต่ประเด็นเลยเนี่ยจะสู้ในระดับไหนนะครับในท้ายที่สุดแล้วจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้และถูกดึงตัวกลับไปนะครับที่แมริจัวหรือเปล่าหรือนะครับจะอยู่สู้จนแบบว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกลูฟี่นั้นสามารถปลดนะครับไอ้คำสาปราชาปีศาจนี้ได้และก็หนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือเจ้ากิลลิงแฮมนั่นเองนะครับคือเราได้เห็นร่างไฮบริดของเฮียแกใช่ไหม มันน่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ยหน้าตาของพี่แกนั้นทำไมมันคล้ายนะครับกับเจ้าโฮดี้เหลือเกินนะครับด้วยฟันของพี่แกนะครับหรือว่านี่นะครับเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวกันกับโฮดี้นะครับก็คือฉลามขาวหรือเผ่ามนุษย์เงือกก็ได้อาจได้พูดแบบง่ายๆมันจะเป็นแบบนั้นได้หรอนะครับทั้งที่นะครับพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นเนี่ยค่อนข้างเหยียดนะครับพวกมนุษย์เงือกเสเหลือเกินผมเลยสงสัยว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันมีเผ่าพันธุ์มาจากอะไรกันแน่นะครับหรือจะเป็นหนึ่งบุคคลที่ถูกล้างสมองนะครับ feeling แบบคุณโกะก็มีความเป็นไปได้นะครับหรือเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเท่านั้นนะครับที่น่าไปคล้ายนะครับกับฉลามขาวนะครับเพราะจริงๆอ่ะที่อย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันแปลกอยู่แล้วนะครับกับการที่เผ่ามังกรฟ้านั้นจะมีคนนะครับมาจากเผ่าพันธุ์พวกนี้นะครับก็หวังว่าในตอนหน้าเนี่ยผมไม่หวังหรอกจะเฉลยเรื่องนี้แต่หวังเรื่องความสามารถของกิลลิงแฮมนะครับเพราะจริงๆเนี่ยในบรรดาสามคนและการภาคีสวินเทพที่อยู่ในตอนเนี้ยกิลลิงแฮมบทน้อยที่สุดเลยนะครับและตอนแรกหน้าพี่แกดูเหมือนแบบคนไม่ได้เลวร้ายอะไรนะแต่พอมาตอนนี้นะครับหน้าของพี่แกนั้นเรียกได้ว่านะครับระดับเหี้ยมแน่นอนและในตอนนี้นะครับมีจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยคือจุดมุ่งหมายของอิมนะครับคือแน่นอนเราเห็นว่าอิมนั้นเนี่ยทำให้นะครับดอลลี่โบกี้เป็นปีศาจนะครับแล้วก็เป็นกองทัพด้วยนะมันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับจุดมุ่งหมายของอิมนั้นก็ได้มีการระบุชัดเจนว่านะครับต้องการให้ทุกคนนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับมีฝันร้ายและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแตกสลายและพังลงไปนะครับก็คือต้องการให้หัวใจของเอลบาฟนั้นพังลงไปแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจพ่วงมาอีกนะครับโดยบอกแล้วว่าถ้าในตอนนั้นกษัตริย์ฮาราวไม่ทำพลาดแล้วเหรอก็นะครับคงได้ปกครองประเทศนี้ไปแล้วจุดนี้ผมสนใจตรงที่ว่านะครับไอ้ตรงที่บอกว่าเนี่ยฮาราวไม่ทำพลาดนะครับคือจุดมุ่งหมายของอิมในตอนเนี้ยทำให้ทุกคนนั้นจิตใจแตกสลายนะครับคือ feeling แบบว่านะครับไม่สามารถกลับมาเป็นแบบว่าคนยักษ์ปกติคนปกติทั่วไปนะถูกทำลายแก่นแท้ความดีของตัวเองทั้งหมดนะครับกลายเป็นปีศาจชั่วร้ายอย่างที่เราได้เห็นหรือว่าสิ่งที่อิมบอกนั้นก็คือกษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยอาจจะเคยถูกคุมแบบนี้ก็คือถูกทำให้เหมือนดอลลี่โบรกี้แต่ฮาราวนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้กลายเป็นคนชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงสามารถนึกคิดได้นะครับ feel แบบว่ามาเจอโลกิที่เป็นลูกแล้วก็ไม่จัดการโลกินะครับมันเลยทำให้แผนนั้นพังไปหมดหรือเปล่าเลยทำให้หนนี้อิมนั้นพยายามนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนนั้นเนี่ยหวาดกลัวทำให้ทุกคนนั้นจิตใจแตกสลายจนไม่สามารถควบคุมตนเองได้หรือเป็นตัวตนของตนเองได้และก็จะสามารถคุมเอลบาฟได้นะครับแบบเบ็ดเสร็จก็คือทุกคนนั้นมีใจให้กับอิมหมดแล้วเพราะทุกคนนั้นไม่สามารถต้านทานนะครับความน่าสะพรึงกลัวที่อิมนั้นได้บ่มเพาะเอามานะครับให้กับประชาชนชาวเอลบาฟอ่ะผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็จะเป็นหนทางในการคุมเอลบาฟได้อย่างเบ็ดเสร็จที่แท้จริงนะครับตามที่อิมนั้นต้องการและในตอนนี้นะครับก็คือเราได้เห็นถึงความเป็น เอ็ม วี พี และการของชอปเปอร์นะครับและก็แอบหวั่นใจว่าบทชอปเปอร์อาจจะหมดแล้วก็ได้นะเหมือนกับว่าอาจารย์นั้นหยอดบทไม้ชอปเปอร์นั้นมีบทบาทนิดนึงและกันในการช่วยเหลือกาบันและหลังจากนี้ผมก็มองไม่ออกเลยว่าชอปเปอร์นั้นจะมีบทบาทได้อย่างไรนะครับคือมันแทบจะไม่มีช่องเลยให้ชอปเปอร์นั้นเนี่ยจะสามารถสร้างบทที่โดดเด่นของตนเองได้คือถ้าจะเด่นที่สุดเนี่ยคิดว่าตอนหน้าทางด้านของชอปเปอร์นั้นก็อาจจะทำหน้าที่ในการเป็นหมอนี่แหละในการช่วยเหลือทุกคนแต่จะไปเด่นถึงขนาดโอ้ยเดี๋ยวจะร่วมต่อสู้แบบเด่นๆเลยเป็นตัว เอ็ม วี พี อันเนี้ยก็คงคิดว่าหมดสิทธิ์แล้วล่ะสำหรับชอปเปอร์แต่ตัวละครที่ดูมีสิทธิ์และการที่น่าจะมีบทบาทแล้วนะครับก็คือทางด้านของดอลลี่และก็โบรกี้นั่นแหละเพราะว่านะครับในตอนเนี้ยจะเห็นว่าทางด้านของอุซปนั้นเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่าดอลลี่กับโบรกี้นั้นทำอะไรกันอยู่นะครับนี่ก็คือประเทศบ้านเกิดของตนเองนะแต่ทำไมนะครับถึงทำอะไรแบบนี้ ทำอะไรนะครับที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีนะครับซึ่งผมมองว่าไอ้สิ่งที่อูซบกำลังพูดอยู่นี้เนี่ยจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีให้อูซบคนที่ขี้ขลาดละกันนะครับแต่เขานั้นเนี่ยโอ้ชื่นชอบในตัวของโบรกี้ดอลลี่เคารพสุดๆเลยเห็นสิ่งสิ่งนี้นะครับนักรบเอลบัฟทำผมว่าอูซบเนี่ยจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยในการช่วยเหลือดอลลี่แล้วก็โบรกี้เขาอาจจะแสดงความกล้าของตนเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะขวางนะครับดอลลี่กับโบรกี้นะครับเพราะเขาเชื่อมั่นว่าดอลลี่กับโบรกี้นั้นเปรียบเสมือนเป็นไอดอลของตนเองเราอาจจะได้เห็นสิ่งสิ่งนี้ก็ได้นะครับจึงทำให้ในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั้นเป็นจุดที่ผมอยากทุกคนโฟกัสเลยนะครับเกี่ยวกับบทของอูซบนะครับไม่อาจจะตอนหน้าก็ได้แต่อีก สองสาม ตอนข้างหน้าอูซบมีบทบาทแน่นอนนะครับในการหยุดยั้งดอลลี่และโบรกี้และมันจะเป็นบทที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะอย่าลืมว่าดอลลี่กับโบรกี้นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนนะครับก็เหมือนเป็นคนที่แข็งแกร่งและการระดับต้นๆเลยในเอลบาฟการที่อูซบนั้นสามารถควบคุมสองคนนี้ได้เท่ากับอูซบนั้นก็ได้หน้าได้ตาอีกแล้วนะครับก็ feel แบบเป็น god อูซบเลยแหละอูซบก็จะมีโอกาสเลยในครั้งนี้นะครับที่จะถูกเชิดชูในฐานะเป็น god นะครับในเอลบาฟถึงแม้ในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุดนี้อยากทุกคนนั้นโฟกัสเลยนะครับอาจจะมีจุดที่น่าสนใจจุดสำคัญเลยที่เรานั้นเตรียมจะได้เห็นแล้วก็ในตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งตอนที่เราได้เห็นเลยว่าฮาคิสังเกตนะครับของโลกิและลูฟี่นั้นอยู่ในระดับไม่ธรรมดาจริงๆคลิปก่อนหน้านี้ก็มีการพูดแล้วนะครับว่าในบรรดาทุกคนนั้นมีเพียงแค่ลูฟี่กับโลกิเท่านั้นนะครับที่สัมผัสได้นะครับถึงการหล่นมาของชอปเปอร์และกาบันอย่างโลกิสัมผัสถึงตำแหน่งได้เลยนะครับว่าหล่นตรงไหนอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะส่วนลูฟี่นั้นสัมผัสได้ว่าคนนึงเป็นชอปเปอร์อีกคนนึงนั้นกำลังอ่อนแรงอันนี้ก็ถือว่าเก่งมากเลยเพราะขนาดซันจิที่ว่าเก่งและการเรื่องการใช้ฮาคิสังเกตเนี่ยยังรับรู้ได้ไม่ขนาดนั้นเลยส่วนทางด้านของโซโลนั้นอันนี้ไม่แปลกนะครับไม่ได้เด่นด้านนี้นะครับพี่แกสัมผัสไม่ได้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะถ้าหากมีฮาคิสังเกตดีๆเนี่ยป่านนี้นะครับพี่แกคงไม่หลงทางหรอกก็คงสัมผัสทางได้ประมาณนึงแหละแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการที่โลกินั้นได้คุยนะครับกับบุคคลปริศนานะครับที่ชื่อว่าโมซาคือจริงๆตรงเนี้ยผมพยายามไปหาอ่านนะครับทั้งใน X หรือว่าใน Reddit นะครับว่าอ่ะมีคนคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับโมซานะครับเป็นตัวละครใหม่ไปเลยหรือเป็นตัวละครที่เรานั้นรู้จักนะครับซึ่งบางส่วนก็มองว่าอาจจะเป็นนะครับเจ้าหญิงชิราโฮชิก็ได้แต่ผมบอกก่อนนะว่าผมก็ไม่รู้นะว่าใช่ไม่ใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีคนไปจับสังเกตจากบริบทการพูดนะครับที่ดูเป็นคนเรียบร้อยนะครับแล้วก็บริบทการพูดที่โทรมาเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างละกันที่เหมือนแต่ผมพูดตรงๆนะผมก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะจริงๆตอนแรกผมเนี่ยก็ประเมินไปว่าอาจจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะครับหรือบางเจ้านั้นก็บอกว่าเป็นเจ้าหญิงวีวีหรือเปล่าคือในตอนนี้มีหลายกระแสนั้นตีไปว่านะครับน่าจะมียศถาเนี่ยคล้ายๆกันนะครับกับทางด้านโลกินะครับในฐานะเจ้าหญิงประมาณแบบนั้นซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะครับหรือถ้าเป็นเจ้าหญิงชิราโฮชิอาจยังมีโอกาสมากกว่าแล้วก็ในตอนที่ผ่านมานะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเบอร์สองเบอร์สามด้วยนะครับอ่ะจริงๆแล้วก็ไม่อยากซีเรียสอะไรกันมากนะครับก็จริงๆกาบันนั้นเนี่ยอ่ะพี่แกอยู่ในฐานะเบอร์สามของกลุ่มนั่นแหละเพียงแค่ว่าอ่ะพี่แกก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับก็ feel แบบว่าโซโลซันจิอ่ะ feel แบบนั้นแหละที่เถียงกันนะครับซึ่งผมก็มองว่าฝีมือมันก็ไล่เลี่ยกันอยู่แล้วไม่ได้ห่างอะไรกันขนาดนั้นและประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับก็สำหรับมังงะวันพีชในตอนหน้า หนึ่งพันห หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กับการที่นะครับเป็นเรื่องราวเนาะที่ได้เห็นพลังฮาคิราชันของอิมที่โคตรทรงพลังเลยและน่าสนใจตรงที่ว่านะครับลูฟี่กับฮัตรูดินนั้นจะตัดสินใจในการปล่อยโลกิหรือเปล่านะครับในการให้โลกินั้นช่วยในการต่อสู้เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันต้องปล่อยนะถ้าไม่ปล่อยนะครับรับมือไม่ไหวแน่นอนแล้วก็ด้วยบทอะอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้าว่าบทเนี่ยมันเหมือนผลักดันเลยนะครับให้โลกินั้นเนี่ยจะมีบทบาทนะครับคือถ้าโลกิไม่มีบทตอนนี้จะตอนไหนโลกิต้องพิสูจน์ตนนะครับให้คนเอลบาฟเห็นว่าเขานั้นเนี่ยมีเจตนาดีและกันกับคนเอลบาฟนะครับและเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นเลยนะครับและมันก็จะไปเชื่อมโยงในอนาคตกับการที่โลกินั้นเนี่ยสามารถซื้อใจประชาชนเอลบาฟได้และจะทำให้เขานั้นนะครับสามารถรับนะครับเป็นกษัตริย์เอลบาฟได้ในอนาคตหากสร้างผลงานดีจริงๆให้ผู้คนรับรู้ถึงความปรารถนาดีและการของโลกิจึงนับได้ว่านะครับหากนับภาพรวมในตอนนี้นะครับก็ในตอนหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บทบาทเดือดแน่นอนจะมีการขึ้นไปต่อสู้กันนะครับอย่างน้อยๆสู้กับโบรกี้ดอลลี่หรือแม้กระทั่งนะครับการได้เจออิมครั้งแรกของลูฟี่นะครับก็คงถึงบทแล้วล่ะที่ลูฟี่นั้นจะได้เฉิดฉายหรือแม้กระทั่งโลกิเราคงได้เห็นพลังมากมายที่ได้เห็นเลยแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าในตอนหน้านั้นจะไปถึงระดับไหนนะครับในการต่อสู้จะยกระดับไปนะครับแบบโหดเลยหรือนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ระดับ peak ๆอีกทีเนี่ยอีก สองถึงสาม ตอนข้างหน้าก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไปด้วยละกันนะครับและอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมังงะวันพีซก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมนั้นจัดให้นะเพราะว่าสัปดาห์เนี่ยวันพีซงดใช่ไหมก็เดี๋ยวจะทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องร้อยความลับโลกวันพีซหรือต่างๆมากมายทุกคนนั้นได้รับชมนะครับก็เป็นสัปดาห์นะครับที่จะมีคลิปข้อมูลอัดแน่นให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนหรืออยากรับชมอะไรพิเศษก็คอมเมนต์มาได้จัดให้ตามคำขอแน่นอนวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ